เฮียเพื่อนตีเฮีย
เออร้องไห้ดิมึงไอ้เหี้ยติ๋มแพ้ผู้หญิงเฉยเลยเนี่ย ร้องไห้ดิมึงขอร้องกูดิเอาไอ้เหี้ยดำแม่งไม่มีปากแล้วแค่แม็กเย็บปากเนี่ยน้องกรี๊ดเลยน้องกรี๊ดเลย กรี๊ดหน่อยเว้ย
ใจเย็นครับ
คิดพ่อมึงไงสัตว์เดี๋ยวกูทืบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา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 โดนดิอย่างงี้ก็โดนเดี๋ยวพี่จัดให้น้อง
ขอโทษครับพี่
กูไม่ให้อภัยมีอะไรป่ะ
เอาพี่ขอโทษผมไม่ตั้งใจ
แล้วแต่กูแจ้งก็อู้อันเจี๊ยบพี่ก็รอคลิปนี้ตั้งนานนะน้อง
พี่ผมไม่ตั้งใจพี่ขอโทษครับ
เรื่องของมึงอะเรื่องมึงกองไว้ตรงนั้นอะน้อง
กองไว้พ่อมึงไง
เจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
น่าสงสารครับ
แล้วยังจะจ่ายแทนมันไหมล่ะ
ไม่เอาไอ้เฮีย
โตขึ้นมาดิโตขึ้นมา
จนเฮียตอนเนี้ย
มาขอร้องพี่พี่จะได้ไม่แจ้ง
ขอร้องเออขอร้องพี่ไม่เอาพี่
กูแจ้ง
เอาพี่ขอโทษพี่ไม่เอา
กูแจ้งเหมือนเดิมกูแจ้งเหมือนเดิม
แจ้งพ่อ
หวานเจี๊ยบโมเยล โอ้โดนกูไม้เดียวเฮียโดนกูไม้เดียวอย่างกากเลยขนาดลุมกูไม่ยังไม่ไหวเลยเว้ย
มึงพูดมันได้ไงวะ
มันไหวเปล่าวะ
มึงไหว
เฮียโดนกูไม้เดียว
แม่งโดนกูแทง
หนังหีมึงแดกยาแม่
โคตรกาก
ยาไว้สัตว์ยี่ตองไอ้หน้าหนังเหี้ยมึงแดกยาไว้สัตว์ ตียอดหน้าเลยคุยไอ้หาคุยอะไรวะไอ้สัตว์ที่บ้า
เออ
ไอ้สัตว์ที่หูคุยเป็นคุยอะไรสัตว์กุลีจบกุลีกูไม่สน
เรื่องมึงเรื่องของมึงเรื่องของมึงอะเรื่องของมึงอะมันร้อนมันร้อน
คุยไอ้ลิงไอ้หน้าหนังหีไอ้โง่
พ่อมึงอ่ะพ่อ
เออร้องไห้ดิมึงร้องไห้
เดี๋ยวคุยสัตว์คุย
ร้องไห้
สัตว์ถามว่าถามว่าสัตว์ที่แบนคุยกุย
ชิวชิว
กุยสัตว์กรอบมึงก็กุยไอ้โง่ไอ้กุยอย่างแหวนคุย
โย โยโย What's up bro What's up bro
ยี่ลิงกลางเลยคุยสัตว์โง่
เหี้ย
ไปขอเฟซอะไรมึงเฮ้ยติดเกมเหรอ
มึงมีแต่มึงติดเกมไอ้ควายเข้าเส้น
เข้าเส้นเฮียเข้าเส้น
ขอเฟซอะไรมึงสัตว์มึงนี่แม่งหลุดโลกจริงไหวน้อง
เดี๋ยวพอโดนแจ็คก็ร้องไห้พี่พี่ผมไม่มีเงิน ไม่มีเงิน
อ๋อตีรูปหน้าพีทป่ะสัตว์ได้ป่ะ
ได้เลยครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ ได้เลยครับผม
อย่างแรกต้องตัดเล็บขบก่อนนะพี่
อะไรมันอะไรอะไร
เข้าใจปะ
ไหนครับผมรออยู่ครับมาหน่อยเรียกมาหน่อยเรียกครับผม มาเล่นเล่นเล่นอย่าดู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 นะ ฮัลโหลดิ้นกันหน่อยครับทุกคน ดิ้นให้พี่ดูหน่อยซิ
เอางั้นพวกมึงหามึงไม่ด่ามึงแบบมานั่งพูดปัญญาอ่อนอ่ะเอาจริงๆนะ
ก็พี่ไม่จำเป็นต้องด่าน้องก็ร้อนแล้วเนี่ย พี่ไม่จำเป็นต้องด่าเองก็ร้อนแล้วเนี่ยน้อง
ไม่จำเป็นต้องแบบออก
ไหนเนี่ยใครร้อนเนี่ยพวกกูร้อนเหรอเนี่ยนี่คือพวกกูร้อน
รออะไรอ่ะโคตรกาก
ยาไว้สัตว์ยี่ลิงตองไอ้หน้าหนังเหี้ยแดกยาไว้สัตว์ ตียอดหน้าเลยคุยไอ้หาคุยอะไรวะไอ้สัตว์ที่บ้า
ดิ้นใหญ่เลยแหละ
ไม่ร้อนแน่
มาชื่ออย่างเบียร์
ได้
เอาอยากชนะเอา
ไปมาทำไม
เสือกคีย์บอร์ดใครคีย์บอร์ดใครคีย์บอร์ดใคร
สมาธิสั้น
คีย์บอร์ด
เออร้อนไม่มันร้อนมันร้อนเพื่อนมาให้มันระบายหน่อยระบายกับนิ้วมันอ่ะ ให้มันกดเดินบ่อยๆเว้ยมันอยู่ไม่เป็นสุข
สมาธิสั้นเลยมัน
ส่วนของเราเราชิวเรากดปุ่มเดียวพอนะครับ ก็คือปุ่มเปิดไมค์นะจ๊ะ
เราเชื่อนะจะเปิดกลุ่มเด้อเปิด
เอ้ยเปิดกลุ่มเปิดกลุ่ม
มึงนี่แม่ง
เปิดกลุ่ม
จริงเลยไอ้เหี้ย
เปิดกลุ่มคืออะไรน้องน้องเปิดกลุ่มคืออะไรอะเปิดกลุ่มอะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะเปิดกลุ่มคืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะน้อง
ไหนๆกูจะนั่งฟังมึงด่าด้วยขอนั่ง
ไหนๆเปิดไม่เปิดกลุ่มเอ้ยมันเขินมันเขินมันไม่กล้าพูด
ด่าก็ไม่เอาไม่น่าพูด
ไม่มันเขินเว้ยมันพูดผิดมัน
อะไรน่ะ
มึงนั่งจับผิดอะไอ้เหี้ย
เอาแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดกลุ่มให้ดูนะครับอ่ะเหรอน้องดูกลุ่มพี่ว่าพี่จะเปิดกลุ่มให้ดู
ไม่เอาเล่นก็ไม่เอาไม่เอาสักอย่างเลย
น้องพี่จะเปิดกลุ่มให้ดูดูไหมเนี่ย
ไปก่อนสมาธิสั้นหรือเปล่า
ไม่มึงนี่สภาพอับจนจริงนะ
ฮัลโหลครับเพื่อนคนนั้นเขาเป็นอะไรอ่ะ
คนนั้นเขายังพูดเปิดกลุ่ม
เขารู้หรือเปล่า
ไม่อ้วนเลยนะ
เขารู้หรือเปล่า
กลุ่มไม่ชัดเลยเขายังพูดไม่ชัดเลย
กูนั่งฟังกูนั่งฟัง
คนหนึ่งนี่เขาพูดเปิดกลุ่มนะ
เปิดกลุ่มฮัลโหลน้องเปิดกลุ่มคืออะไรพี่งงอ่ะ ดูดิไม่ดับไม่รู้มือเพื่อนรู้มือเราไม่ของจริงว่ะ ไม่มีแต่คนกลัวเรา
สองคนบอกพวกกูไม่ดับอะนะ
นั่งคุยกันเอง
อะไรของมึงเนี่ย
อย่างอ๋อไอ้เหี้ยไหว
เราไม่ของจริงสุดแล้วเพื่อนเราไปรันวงการ
เอางี้เอางี้เอางี้พวกมึงไม่ตั้งโต๊ะเมื่อไหร่ใครมาด่าพวกกูลั่น
เพื่อนเราไปรันวงการว่าเพราะเราไม่ของจริงอ่ะเราเป็นรุ่นใหญ่
เวลานั่งเจียว
แม่งไม่มีใครไหวกับเราดูมันจะหนีเราแล้วเพื่อนมันจะหนีเราแล้ว
ไม่โหดจัดอ่ะ
เพื่อนมันจะหนีเราแล้วมันจะหนีเราแล้วมันกลัว
แม่งจะโหดได้เลย
ไอ้เหี้ยมันกลัวเราจัดเลยดูน่ะเสียงสั่น
ใครไปเปิดกลุ่มเหมือนเองอ่ะน้อง
ฮัลโหลครับวันนี้พี่จะมาเปิดกลุ่มให้ดูนะครับฮัลโหลน้อง
วันนี้เราจะมาเปิด
ดูไว้พี่จะเปิดกลุ่มให้ดู เฮ้ยมันจะหนีเราแล้วเพื่อนมันกลัวมันกลัวมันกลัว
พี่จะเปิดกลุ่มให้ดูนะ
อย่าไปขู่มันอย่าไปขู่มันมันกลัว
เอางี้มึงสองตัวหนึ่งหนึ่งกูป่ะเอาป่ะหนึ่งมึง
ไม่ไม่เอางี้เปิดกลุ่มไหมเปิด
ไม่เอาเห็นป่ะ
เปิดกลุ่มดีกว่าเปิดกลุ่มดีกว่า
น้อง